สมุทรสงครามดินแดนแห่งลุ่มน้ำแม่กลองที่ยังคงชีวิตและสภาพความเป็นอยู่แบบเดิมโดยสามารถผสมผสานกับชีวิตในปัจจุบันได้อย่างกลมกลืน ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวสมุทรสงครามจึงมีชีวิตที่สงบเรียบง่าย แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีคนอีกจำนวนหนึ่งที่ยังต้องประสบกับปัญหาภัยทางธรรมชาติความยากจนความขาดแคลนความเจ็บป่วยที่ต้องการความช่วยเหลือการเกื้อกูล ท่ามกลางปัญหาและความเดือดร้อนดังกล่าวเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสงครามจึงเป็นองค์กรหนึ่งซึ่งเป็นตัวแทนของสภากาชาดไทยในส่วนภูมิภาคที่จะเข้าไปให้การสงเคราะห์ช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนที่ทุกข์ยากได้อย่างรวดเร็วและทันต่อเหตุการณ์ เหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสงครามปัจจุบันมีนางมณีรัตน์พรหมเขียวดำรงตำแหน่งนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสงครามและคณะกรรมการที่ร่วมปฏิบัติงานจำนวน 25 ราย โดยในช่วงระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน 2566 มีผลการปฏิบัติงานตามยุทธศาสตร์ของสภากาชาดไทยดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่ 1 การบริการทางการแพทย์และสาธารณสุข การออกรับบริจาคดวงตาและอวัยวะ ออกหน่วยเพื่อเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคดวงตาและอวัยวะในช่วง 4 เดือนที่ผ่านมา มีผู้แสดงความจำนงบริจาคดวงตาจำนวน 55 ราย อวัยวะ 50 ราย ยุทธศาสตร์ที่ 2 การพัฒนาและการขยายบริการโลหิตผลิตภัณฑ์จากพลาสมาและเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดโลหิต การรับบริจาคโลหิต ร่วมออกหน่วยรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่กับโรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศหล้าในช่วง 4 เดือนที่ผ่านมา มีผู้บริจาคโลหิตจำนวน 369 ราย ปริมาณโลหิต 144,750 ซีซี โครงการบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ให้หายจากพระอาการประชวร มีผู้บริจาคโลหิต 135 ราย ได้ปริมาณโลหิต 54,000 ซีซี โครงการบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุ 68 พรรษา มีผู้บริจาคโลหิต 114 ราย ได้ปริมาณโลหิต 44,200 ซีซี ยุทธศาสตร์ที่ 3 การช่วยเหลือผู้ประสบภัย เยี่ยมและมอบเงินช่วยเหลือพร้อมถุงยังชีพแก่ผู้ประสบเหตุอัคคีภัย 11 ราย เยี่ยมผู้ประสบเหตุไฟไหม้เรือบรรทุกน้ำมันสมุทรซี 22 ณ โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศหล้า 4 ราย ยุทธศาสตร์ที่ 4 การพัฒนาและการส่งเสริมสุขภาพชีวิตของประชาชน งานบรรเทาทุกข์ ออกเยี่ยมและมอบเงินช่วยเหลือพร้อมถุงยังชีพแก่ผู้ยากไร้ 17 ราย เยี่ยมและให้กำลังใจผู้สูงอายุ 95 ปีขึ้นไปจำนวน 11 ราย งานด้านส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต ร่วมโครงการเสริมสร้างความจงรักภักดีต่อสถาบัน บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน ในโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน โดยมอบเครื่องอุปโภคบริโภค ให้แก่ราษฎรผู้ยากไร้ผู้พิการ และด้อยโอกาสจำนวน 4 ครั้ง 400 ชุด โครงการเติมพลังวันสดใสเพื่อเด็กไทย ประจำปี 2566 2 ครั้ง เยี่ยมนักเรียนผู้รับทุนมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ปีการศึกษา 2566 มอบเครื่องอุปโภคบริโภค 6 ราย เยี่ยมนักเรียนตามโครงการพูดอ่านเขียนภาษาไทยจำนวน 17 โรงเรียน เด็กนักเรียน 176 ราย ยุทธศาสตร์ที่ 5 การพัฒนางาน บริหารจัดการแบบบูรณาการเชิงรุก งานรับเสด็จ ร่วมเข้าเฝ้ารับเสด็จ สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รับพระราชทานของที่ระลึก ในการจัดงานเฉลิมพระเกียรติ ณ อุทยานพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย อำเภออัมพวา เข้าเฝ้ารับพระราชทาน เกียรติบัตร การแต่งตั้งนายกเหล่ากาชาดจังหวัด และรับพระราชทานเข็มกลัดอักษรพระนามาภิไธย สธ.ณ อาคารเทิดพระเกียรติสมเด็จพระญาณสังวร ร่วมเข้าเฝ้ารับเสด็จ สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนิน ณ สถานเสาวภาสภากาชาดไทย กรุงเทพมหานคร เนื่องในโอกาสวันสถาปนา สภากาชาดไทยครบรอบ 130 ปี ร่วมเข้าเฝ้ารับเสด็จ สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนิน ณ โครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์ อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม งานรัฐพิธีและงานประเพณีเข้าร่วมจำนวน 25 ครั้ง เช่น ร่วมพิธีบรรพชาอุปสมบท 99 รูป เพื่อถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ณ วัดเพชรสมุทรวรวิหารจำนวน 5 ครั้ง ร่วมพิธีวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ประจำปี 2566 ร่วมพิธีวันยุทธหัตถี ประจำปี 2566 ร่วมพิธีเปิดงานวันคนพิการจังหวัดสมุทรสงคราม ร่วมพิธีชุมนุมวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนครบรอบ 69 ปี ร่วมพิธีถวายภัตตาหารพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถวายแด่พระภิกษุสามเณรในการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่ 1 ครั้งหลัง ปี 2566 ณ พระอุโบสถ วัดประดู่พระอารามหลวง อำเภออัมพวา ร่วมพิธีบำเพ็ญกุศล และถวายบังคมพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ณ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ร่วมพิธีเจริญพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประจำปี 2566 จำนวน 4 ครั้ง ร่วมพิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองสมุทรสงคราม และสมโภช 122 ปี จังหวัดสมุทรสงคราม ร่วมพิธีเจริญพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2566 ร่วมพิธีวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีวงศ์ร่วมกิจกรรม จิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เนื่องในวันสำคัญของชาติห้วงเดือนเมษายน ร่วมพิธีเปิดโครงการวันผู้สูงอายุและวันครอบครัวจังหวัดสมุทรสงคราม ณ อุทยานร.2 ร่วมพิธีเปิดงาน สงกรานต์วิถีไทย และเทศกาลผลไม้ในสวน ณ บริเวณ ชั้นล่าง อาคารเรือนอาวุธสร้าง อุทยานร.2 ร่วมพิธีถวายสักการะ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ร่วมพิธีเจริญพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติเนื่องในโอกาสวันประสูติ 29 เมษายน 2566 กิจกรรมด้านการประชุมจำนวน 10 ครั้ง ร่วมประชุมสัมมนานายกเหล่ากาชาดภาคจังหวัด เหรัญญิกเลขานุการเหล่ากาชาดจังหวัด ณ โรงแรมมนเทียนกรุงเทพมหานคร ร่วมประชุมการจัดงานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพุทธเลิศหล้านภาลัย ประจำปี 2566 อย่างต่อเนื่อง ประชุมคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสงครามครั้งที่ 1/2566 ณ โรงแรมริเวอร์ตัน อำเภอเมืองสมุทรสงคราม ร่วมประชุมเหล่ากาชาดจังหวัดภาค 4 ครั้งที่ 160 วงเล็บ 3/2565 ณ สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสงคราม ร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาเด็กชนบทจังหวัดสมุทรสงคราม ร่วมประชุมคัดเลือกผู้แทนองค์กร สาธารณประโยชน์ และคณะกรรมการในคณะกรรมการส่งเสริม และจัดสวัสดิการสังคม จังหวัดสมุทรสงคราม ร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ร่วมประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการ
หากบุญนำพาพี่จะมาอยู่จนนิรันดร์
สร้างเสริมสุขภาพเชิงรุกเพื่อลดภาวะ คลอดก่อนกำหนด
ดินแดนตำนานพระคู่เมืองผู้คนลือล่ำลอยลำธาราฟ้าส่องมาคุ้มครองแม่กลองดุจดังแสงทองชายส่องไหว้พระขอพรหลวงพ่อ
ร่วมประชุมคณะทำงานบูรณาการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาครัวเรือนตกเกณฑ์ในระบบ TPMAP และ ไทย QM ร่วมกับ 7 ภาคีเครือข่ายมิติความเป็นอยู่ งานกิจกรรมพิเศษอื่นๆจำนวน 11 ครั้ง ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาโครงการเราทำความดีด้วยหัวใจเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิรินวลีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมายุครบ
บ้านแหล พี่ล่องเรือน้อยมุ่งมาแม่กลองให้รักเราสองผ่านคืนข้างแรมเห็นดาวเดือนแย้มนภาจ้า
3 รอบ 36 พรรษา ร่วมเป็นกรรมการตัดสินหาผู้ชนะเพื่อคัดเลือกตัวแทนการประกวดร้องเพลงรำวงมหาดไทยระดับจังหวัดร่วมโครงการชูธรรมนำชีวิตจังหวัดสมุทรสงคราม 4 ครั้งร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยและการเตรียมความพร้อมการจัดงานเฉลิมพระเกียรติณอุทยานพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยร่วมพิธีเปิดโครงการกิจกรรมรำอาเสนวาทเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยประจำปี
แจ่ม หลวงพ่อบ้านแหลมท่านคอยส่งทางคุ้มภัย จุดล้อมใจของคนแม่กลอง ผ่องเรื่องรองทั่วถิ่นธาน
2566 ณ อุทยานพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยร่วมโครงการส่งเสริมช่องทางการตลาดผลิตภัณฑ์กลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีร่วมกิจกรรมงานสัปดาห์ส่งเสริมเผยแผ่พระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันมาฆบูชาร่วมกิจกรรมวันสตรีสากลจังหวัดสมุทรสงครามร่วมโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมค่านิยมและความเป็นไทยประจำปี 2566 และร่วมพิธีเปิดงานเทศกาลลิ้นจี่ค่อมสมุทรสงครามและของดีเมืองสมุทรสงคราม
พี่ล่องเรือน้อยมุ่งมาแม่กลองให้รักเราสองผ่านคืนข้างแรมเห็นดาวเดือนแย้มนภาจ้าแจ่ม
และนี่คือ ผลงานและกิจกรรมของเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสงคราม ในรอบ 4 เดือนที่ผ่านมา เหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสงคราม
หลวงพ่อบ้านแหลมท่านคอยส่งทางคุ้มภัย
พร้อมและเต็มใจ ที่จะปฏิบัติหน้าที่
จุดล้อมใจของคนแม่กลองผุดผ่องเรืองรองทั่วถิ่นธานี
ตามภารกิจ ด้วยความทุ่มเท และอุทิศตนเพื่อนำมาซึ่งความผาสุก และคุณภาพชีวิตที่ดีของชาวจังหวัดสมุทรสงครามสืบต่อไป
เมืองอัมพวารักแก้วตาสุดดวงฤดี
สวัสดีค่ะ
เมืองบางคนที่รักแก้วตาล้นดวงใจพี่